สวัสดีครับ มาพบกับอร่อยหลังบ้านกันอีกแล้วนะครับ วันนี้ก็จะพาเพื่อนๆมาทำเมนูยำหัวปลีปลากระป๋องนะครับ บอกเลยว่าอร่อยมากๆนะครับเพื่อนๆ และเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเดี๋ยวเราไปดูวัตถุดิบและวิธีทำกันครับ มาดูวัตถุดิบอย่างแรกกันเลยครับ ก็จะเป็นหอมแดงหั่นซอยมาเรียบร้อยครับ ปลากระป๋องยี่ห้อไหนก็ได้นะครับ 1 กระป๋องครับ แล้วก็พริกผมก็หั่นซอยมาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ความเผ็ดแล้วแต่เพื่อนๆเลยนะครับ ตามด้วยผักชีฝรั่งครับ ผักชีฝรั่งก็หั่นซอยมาเป็นที่เรียบร้อยครับ ตามด้วยมะนาวครับ แล้วก็หัวปลี หัวปลีผมก็แกะส่วนสีแดงๆที่อยู่รอบนอกออกแล้วนะครับ ก็จะเหลือแต่สีขาวๆข้างในครับ ในขั้นตอนต่อไปเดี๋ยวเราไปเริ่มหั่นหัวปลีเพื่อที่จะนำไปยำกันครับ แล้วก็จะมาบอกวิธีทำยังไงให้หัวปลีไม่ดำด้วยนะครับ ก่อนอื่นเลยเราก็นำภาชนะใส่น้ำมานะครับ เพื่อที่จะเตรียมแช่หัวปลีของเรา จากนั้นเราก็บีบมะนาวไปสัก3ซี่ครับเพื่อนๆ จากนั้นเราก็เริ่มหั่นหัวปลีกันเลยครับ แล้วก็นำมาผ่าครึ่งแบบนี้นะครับ แล้วก็ผ่าอีกครึ่งนึงแล้วก็หั่นซอยแบบนี้เลยนะครับ เพื่อนๆทำตามได้เลยนะครับ วัตถุดิบในเมนูนี้ก็ไม่แพงเลยนะครับ หัวปลีก็ได้มาในราคา1หัว 5 บาทเท่านั้นนะครับ เพื่อนๆ ปลากระป๋องก็ไม่แพงด้วยนะครับ หัวปลีเมื่อเราหั่นเสร็จแล้วนะครับ ก็รีบนำไปแช่น้ำที่เราเตรียมไว้เลยนะครับ นี่นะครับ จากนั้นเราก็คนๆนิดนึงนะครับ เพื่อให้น้ำยางที่อยู่ในหัวปลีมันออกไปด้วยนะครับ เราก็แช่พักไว้ก่อนครับ จากนั้นเดี๋ยวเรามาทำน้ำยำกันต่อเลยครับ ก็น้ำตาลมะพร้าวนะครับ 1 ช้อนโต๊ะครับ ตามด้วยน้ำปลา 1 ทัพพีครับ จากนั้นเราก็คนให้น้ำตาลมาละลายนะครับ ตามด้วยพริกแดงจินดาหั่นซอยครับ แล้วก็มะนาว เราจะปรุงตั้งต้นไปก่อนนะครับเพื่อนๆ เราค่อยชิมดูนะครับ เมื่อเราใส่ทุกอย่างครบแล้ว ถ้าเกิดขาดอะไรเพื่อนๆก็ลองเติมเพิ่มกันไปได้นะครับคลุกเคล้าจนส่วนผสมได้ที่แล้วตามด้วยหอมแดงครับ ตามด้วยหัวปลีครับ เราก็ใส่กระชอนให้สะเด็ดน้ำก่อนนะครับ แล้วเราก็นำมาใส่ลงไปในยำได้เลยครับ เราก็จะคลุกแบบนี้ไปก่อนนะครับ สักพักหนึ่งเลยนะครับ ประมาณ 1-2 นาทีก็ได้นะครับเพื่อนๆ เพื่อให้น้ำยำของเรามันซึมเข้าไปในหัวปลีนะครับ หัวปลีก็จะได้ไม่ดำนะครับ ตัวน้ำมะนาวก็จะทำให้หัวปลีไม่ดำด้วยครับ ก็คลุกให้มันทั่วๆเลยนะครับเพื่อนๆเมื่อคลุกจนทั่วแล้วก็ได้ที่แล้วนะครับ ตามด้วยปลากระป๋องครับที่เราเตรียมใส่ไว้ในถ้วยครับ ใส่ลงไปได้เลย จากนั้นก็คลุกเบาๆนะครับ ไม่ให้ ตัวปลากระป๋องมันเละจนเกินไปนะครับ หรือว่าถ้าใครอยากให้มันเละก็ได้นะครับเพื่อนๆ สามารถคลุกได้ตามใจชอบเลยครับ เมื่อคลุกแล้วเพื่อนๆก็ลองชิมดูนะครับ ถ้าเกิดขาดหวานขาดเปรี้ยว ก็สามารถเติมได้ในขั้นตอนนี้เลย เมื่อเราได้รสชาติที่ลงตัวแล้วก็โรยด้วยผักชีฝรั่งครับ เพียงเท่านี้ก็เป็นอันเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวในขั้นตอนต่อไปเดี๋ยวเราไปเริ่มจัดเสิร์ฟกันเลยครับ นี่นะครับผมก็จัดเสิร์ฟลงในกลีบหัวปลีนะครับ เพื่อความสวยงามเพื่อนๆจะใส่จานเลยก็ได้นะครับ แต่อันนี้ผมก็อยากเสิร์ฟให้มันมีความสวยงามนิดนึงนะครับ เสร็จแล้วนะครับสำหรับเมนูยำหัวปลีใส่ปลากระป๋องนะครับ อร่อยมากๆนะครับ ถ้าเพื่อนๆคนไหนยังไม่เคยลองทานก็ลองนำไปทำตามกันได้นะครับ และถ้าหากใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe หรือกดกระดิ่ง เพื่อไม่พลาดคลิปต่อไปของทางช่องด้วยนะครับ แล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าเมนูหน้า สำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้ว สวัสดีครับ